โอเคนะคะ อ่า วันนี้พาเด็กๆมาอยู่กับพี่ ตอนนี้เรากำลังพยายามละลายพฤติกรรมค่ะ ด้วยการหลอกล่อให้กิน ของกินจะทำให้อยู่ด้วยกันได้ อ่ะเด็กๆแล้วอ่ะ จะกินแล้วก็กินอ่ะ เรากำลังพยายามจะละลายพฤติกรรมพวกนี้นะคะ ดูซิจะขนาดไหน ดูดูความร้ายของมัน โอ้โห กัดใบก่อนสิ นี่ ตัดใบอีกแล้ว อ่ะ เห็นไหม โอ้ย พี่จะกินทันไหมเนี่ย แต่ว่าน้องกินทันกว่า ใครจะกินเร็วกว่ากัน หน่วยกำจัดหญ้าเคลื่อนที่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มปูทางให้พวกนี้นะคะ อีกไม่นานหญ้าเราจะขึ้นเยอะกว่านี้ละ พวกนี้ก็จะกลายเป็นหน่วยกำจัดหญ้าของบ้านเรา รอบนี้พวกนี้จะโดนจ้างเหมานะคะ หญ้าในบ้านต้องหมดแน่ๆ รอบนี้ โปรเจกต์พวกนี้คือมากินหญ้าในบ้านค่ะ อีกสักสองเดือนน่าจะได้เห็นผลงาน ว่าจะกินหญ้าหรือว่าเลือกกิน อ้าว ความ ความเร็วในการตัดใบไม้นะคะ พอแล้วเหรอ อืม อืม เอาใกล้เต็มที่ลูก อิ่มละ สองตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ ไม่ทำอะไรน้อง น้องมันก็หน้ามึนแหละ อร่อยใช่ไหม ติดใจเลย พอแล้วลูก พอละ โอ้ย ตรงนี้เป็นห่านจีนขาวนะคะ อ่า พวกนี้เป็นห่านโทเลา ยังเป็นลูกห่านอยู่ค่ะ ห่านจีนนี่อายุประมาณ อ่า เดือนกว่าละ แต่ลูกห่านโทเลานี่น่าจะประมาณสักอาทิตย์กว่าๆได้อะค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์มันจะขนาดไหน จะโตขนาดไหน เอาเต็มที่ พอยัง โอ้โห ต่อไปให้กินหญ้าเยอะขนาดนี้นะ อย่าให้เสียชื่อนะ อุตส่าห์เทรนมาอย่างดี หาเต็มที่ลูก พอยังอ่ะ น้องพอยัง โอ้ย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  นี่นี่นี่ เดินดีๆ พอยังลูก เอาอีกเหรอ เอาแบ่งกันแบ่งกัน ยังไม่มีปล่อยนะคะ พวกนี้จะโดนขุนอยู่ที่นี่ค่ะ เป็น new generation ใช่ไหม อืม พวกนี้จะโดนประคบประหงมอย่างดี พอ